สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่เนาะ ตอนแรกก็จะข้างในใช่ไหม นี่พี่น้อง หลังจากที่แจ้งไปแล้วพี่น้องเนาะ บัดนี้ บอกว่าผู้จัดสงสัยย้ายด่วนเนาะ ย้ายมาฝั่งนี้ทีนี้ เลิศเลยแหละ ตรงนี้ดีเลย พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะไปประสานเบิ่งอีกรอบ ผมจะไปเบิ่งอีกรอบพี่น้อง น่าจะบ่แม่นทางในแล้วครับบัดนี้ ตอนแรกเพิ่นชัวร์เลยครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าทางใน บัดนี้เพิ่นเปลี่ยนแล้วครับ สงสัยเพิ่นมาเห็นสถานที่แล้ว นี่ล่ะ น่าจะเป็นลานนี่นะครับบัดนี้ จังได๋บัดนี้ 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 ย้ายแล้วบ่ นี่บ่ สวัสดีครับ ชัวร์แล้วใช่ไหมครับทีนี้ เมื่อกี้เขาไปดูแล้วเป็นไงครับ เมื่อกี้เป็นไง
เอาไอ้เนี่ย
อ่ะครับ
ติดนู่นเลยไหมหลัง
ก็เอาเข้าให้สุดแหละครับ สุดเท่าที่เอา แล้วก็ไว้พื้นที่ทีมงานนิดหน่อยเนาะ
เอาข้างหลังมีเต็นท์ให้อยู่แล้ว
ครับ โอ้ เลิศเลยครับ อย่างนั้น โอ้ สบายเลย
เขามีเต็นท์ให้อยู่
โอ้ ตรงเนี้ยฟ้อนเอาเลยครับบัดนี้ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็ฟ้อนเอาเลยครับบัดนี้ โอ้ คักแล้วบัดนี้ มาเลยพี่น้องครับ ทวีการะอนันต์พี่น้องเนาะ วัดสีชมพูบอกเลยครับ สถานที่กว้างมากนะครับที่นี่ นี่นะครับของแท้แล้วทีนี้ รถเราก็จอดอยู่ข้างในได้สบายเลย นี่ครับพี่น้อง โอ้ เขาจะจัดงานตรงนี้เหรอครับ ของที่วัดนะครับ ของวัดอ่ะ
เพราะตรงนี้เป็นลานจอดรถอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไม่ใช่ข้างในแล้วครับ ทีนี้ข้างนอกแล้วครับ ล้าน% ครับบัดนี้ เด้อพี่น้องเด้อ
เสาไฟ แนวเสาไฟเนี่ย เผื่อที่หน้าจอด จอด
นี่ครับพี่น้อง ตั้งตรงนี้แล้ว สบายแล้วทีนี้ ไอ้จอน Happy Birthday ย้อนหลังนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรให้นะ
เป็นไร
ไม่มีอะไรให้นะ มีแต่คำอวยพร
โอ้ย ปกติพี่ปุ้ยก็ให้เยอะอยู่แล้วไง
เอาครับพี่น้อง ตอนแรกอยู่ข้างใน ทีนี้ข้างในไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ครบรอบ 18 ใช่ไหม
ว้าย อายุหน่อยแท้
แต่โอ้ แต่มันจะไงหน่อย หรือว่าเขามีรถน้ำมาฉีดอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้ถอก
โอ้ บ่มีรถน้ำมื้อแรกนี่
เหี่ยวหดแล้ว
บ่ ไอ้เหี่ยวข้างๆ นี่มันได้ค้างหัวแล้ว
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ดีใจครับพี่น้องวันนี้ นี่นะพี่น้องเด้อ พี่น้อง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรา คืนนี้เจอกันแน่นอนครับ ข้างวัด ทวีการะอนันต์พี่น้อง วันนี้คืนวันอะไรวันนี้ พฤหัสหรือศุกร์ เอาเถียงกันแล้วบัดเนี่ย นี่พี่น้องครับ ข้างวัดสีชมพูพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องเนาะ โอ้ กว้างครับพี่น้อง เลิศเลยครับพี่น้อง เลิศเลอเปอร์เสือเลยบาดนี้ สบายสบายเลย มีเต็นท์ข้างหลังให้อีก ห้องน้ำก็สะดวกสบายเลยพี่น้องเด้อ เนี่ย ทั้งในวัดพี่น้อง นี่ครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ตอนแรกเพิ่นบอกว่าทางในนั่นพี่น้อง บัดนี้เพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้ว เพิ่นมาเบิ่งอีกรอบแล้ว มันที่ว่า เอ้า มันยังบ่พอ ต่อหวังนี่บัดนี้พี่น้อง ตอนแรกข้างในทีนี้ นี่เลย ตั้งตรงนี้เลย นี่แหละเวทีนี่แหละนี่ หันมานี่เลย คักปานหยังบัดนี้ อันนั้นคือแอบหรือบ่นั่นนะ แอบไป แอบดี แอบสุดละไปนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง เดี๋ยวจังว่ากัน นี่พี่น้อง เอา
แอบสุดได้สามคัน
อันนั้น อันเข้าไปได้อีกบ่ จอดเรียงกันแบบ
คันนั้น คันหนึ่งเข้าในสุดพุ้นพอดี คันของตะเบิ่ม โอ้ คันของ
ย่านมันสิเครื่องแบบเวทีนะ เขาเจ้าสิตั้งแบบว่ามันมาโทษโกนโพด เดี๋ยวจังว่ากันเอา เดี๋ยวเพิ่นจัดบอกอีกรอบนึงก็ได้ นี่พี่น้อง ตอนแรกว่าอยู่ข้างในบัดนี้ มาเลย มาเลย สุดยอดผู้จัดครับพี่น้อง มาเลย มาเลย 200 กว่ากิโล เมื่อคืนนี้เดินทางมาจากฉะเชิงเทรา สนามชัยเขต 205 ครับ จับดูแล้ว 205 แต่เราไม่ได้อยู่สนามชัยเขตไง เราเลยไปอีกไงครับ ไปพี่น้อง ไป ไป มาแล้ว มาแล้ว ทีมงานเรามาแล้วครับบาดเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ของแท้ละบาดเนี่ย
พื้นที่จอดรถกว้างขวาง
ถ้ารอบแบบนี้ครับพี่น้อง บอกไงครับ เบิดปทุมครับพี่น้องนี่ เบิดคลองหลวงเลยครับ รอบเอา <laughs> กว้างมากพี่น้อง สะดวกสบายเลย โอ้ย นี่ครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง เอา แจ้งง่ายพี่น้องเด้อ เพราะว่าบางนั้นมันบ่เอื้อปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันเวทีเฮามันสิตั้งบ่ได้พี่น้อง มันแคบ แต่บาดนี้ นี่ครับ นี่พี่น้อง บรรยากาศเด้อ นี่ทางหน้า หน้างานพี่น้องนี่ มาเลยพี่น้อง นี่แหละครับ กว้าง กว้างคักกว้างแน่บัดนี้ พอใจหลายบัดนี้ นี่ครับ ทีมงานเฮากลับมาแล้ว พ้อช้างบ่ พ้อช้างบ่ รถติดบ่ ตัวแรกว่าสิตั้งข้างใน
ในวัดน่ะ
เออ มันบ่ได้ มันแคบแฮง บัดนี้เลยย้ายมาวังนี้บัดนี้ คักปานหยังบัดนี้ นอนเลยแหละบัดนี้ แล้วนี่เฮาไปมื้ออื่นพ้อกันอยู่สระบุรีตัวเนี่ย มีเต็นท์นอนเลย นอนเลยเฮา หรือว่าไปนอนในวัดก็ได้ เย็นๆ พุ้น เพิ่นเปิดแอร์ให้นอนอยู่พุ้น นี่ครับพี่น้อง เอาสถานที่คืนนี้แจ้งย้ายนะครับ คืนนี้แจ้งย้ายพี่น้องอ่ะ ก็นี่ครับ ย้ายจากฝั่งพุ้นมาทางพี้พี่น้อง บาดนี้นี่ครับพี่น้อง ตอนแรกเพิ่นก็ว่าจัดทางในครับพี่น้อง ผมก็เลยงานตามนั้นนะ พ่ออีกที่หนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นมาบอกแล้วนี่ ตัวนี้ชัวร์ 100% ล้าน% เลยครับนี่ ตั้งตัวนี้พี่น้อง ล้าน% เลย มาพี่น้อง มาให้กำลังใจหลายๆ พี่น้องนี่ วัดสีชมพูนี่ วัดทวีการะอนันต์นี่พี่น้องเนาะ สถานที่กว้างมากเลย นี่พี่น้องเนาะ คืนนี้มาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลิน show เราพี่น้อง เต็มวง ใส่แต่เต็มหมดเลยครับมื้อนี้ครับพี่น้อง เอา ตั้งใดกะ นี่ครับพี่น้อง ใหญ่คัก ใหญ่คัก ตอนแรกว่าสิตั้งทางใน โอ้ย บอกบ่คือล่ะ แต่หา เฮาก็บ่เว้าเนาะ เพิ่นให้ตั้งทางไหนก็ตั้งบัดนี้ เพิ่นเลยย้ายมาฝั่ง มาทางนี้บัดนี้
เต็มเลยล่ะ
โอ้ย อาญะเลยบัดนี้ สถานที่คักปานหยังเลยครับ นี่ครับพี่น้อง
ที่เต็มเลยล่ะ
นี่ครับพี่น้อง
เอ้า ไปก็บ่บอก
เอา อย่าลืมมาให้กำลังใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พี่น้อง วัดทวีการะอนันต์ คลองหลวงปทุมธานี เจอกันเต็มวงแน่นอนพี่น้อง สาวน้อยลำเพลิน show น้องๆ เนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด เขาเจ้ากางให้แล้วนั่น กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง ไปก่อนครับ บ๊ายบาย ตอนแรกตั้งทางในเด้
หมู่บ้านนี่ มาไหน
ฮะ
หมู่บ้านนี่นั่น
แม่นครับ ตอนแรกว่าสิตั้งทางในเด้ มันเกียมันมาเบิ่งแล้วเพิ่นบอก เออ เอาตรงนี้เลยว่าซั่น คักไปยัง นี่นะ
มาแล้วครับ ขบวน
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว พุ่นแตกสวดๆ มาแล้วบัดนี้ โอ้ มาหลายแท้
บ่ทันได้มาเหมือนอยู่เด้
พุ่น มากันแล้วพี่น้อง มากันแล้ว
เต็นท์เดียว
เต็นท์บ่ต้องกางเลยบัดนี้ เพิ่นก็เจ้ากางให้แล้ว พี่น้องครับ เอาไปครับ บ๊ายบายพี่น้อง อย่าลืม อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมพี่น้องเนี่ย วัดทวีการะอนันต์ วัดสีชมพูเนี่ยพี่น้องเนี่ย
วัดหยังก่อนเนี่ย
นี่ละวัดสีชมพู สีชมพูวัดวัดเหรอเนี่ย
ชื่อวัดเนี่ย
วัดทวีการะอนันต์ คลองหลวงปทุมธานีแล้วเนี่ยพี่น้องเนาะ เอาไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ